สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับ wangkham family ครับวันนี้มาเฮือนเอื้อยครับ เฮือนเอื้อยเฮือนอายเพิ่นเลี้ยงงัวงามขนาดครับมีแต่งัวบักใหญ่ๆงัวพันธุ์แต่ผมก็บ่จักซื้อพันธุ์มันดอกเดี๋ยวเพิ่นมาเพิ่นสิแนะนำ ก่อนเพิ่นสิมานี่เฮา ไปเบิ่งซะก่อนนะครับ ภาพรวมนะครับเถียงหน้าเพิ่นคักคืออย่างนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับเด้อครับมาแล้วครับทุกท่านครับเสี่ยอิ่มนะครับทวิตฟาร์มพี่ชายผมเอง ตอนนี้เอาหญ้ามาให้วัวแล้วทั้งฝูง โอ้โห งัวตื่นงัวตื่น
บ่ตื่นดอก
อ๋ออิ่มครับแนะนำตัวนะครับเนี่ย นี่ครับพี่ทวิตฟาร์มนะครับ
คนเลี้ยงงัวครับคนเลี้ยงงัว
โอ้โหดีครับประสบความสำเร็จเกษตรกรบ้านนาค้อยหมู่หา ตำบลยอดชาติอำเภอวังยางจังหวัดนครพนมนะครับอ้ายผมครับ
เบื่อการไปเห็นงานอยู่
เด็กงานอยู่กรุงเทพ30 ปีแล้ววะ ซ้ำเก่า
30 ปีไปเมืองนอกกัน
ไปเมืองนอก ไปเมืองนอกได้เจ็ดปี
3ประเทศ
3 ประเทศอิสราเอล
ประเทศไต้หวัน
ไต้หวัน
จอร์แดน
จอร์แดน
อิสราเอล5ปี
อิสราเอล5 ปี
สุดท้ายก็มาอยู่น้ำงัวบ้านนอกเขาละ
โอ้นี่แหละครับนี่อาชีพสุจริตครับ ขายตัวเดียวใส่3 เดือนก็เบิดแล้ววะ
มาบ้านเนี่ยขายอยู่ปีละ12 ตัว
โอ้โดยเฉลี่ยปีละ12 ตัวแล้ววะ นะครับปีละ12 ตัวก็โยพอใส่แหละพี่น้อง ลองคูณเข้าไปตัวละ50,000 40,000 50,000ยังขิม เพราะว่างัวละอ้ายแล้วมันมีแต่ตัวใหญ่ครับ เพิ่นมีเงินเก็บได้นี่อ้ายเรานอกนั้นก็ยังสิมีเงินจากการไปผสมเทียมนะครับ เขาเอิ้นผสมเทียมหรือผสมอย่างผสมสดบ่ไอ้ เอาบักน้ำโชคไปผสมแล้วก็เอิ้นผสมอย่าง ผสมโดยพ่อพันธุ์นี่แหละเนาะ นี่ครับ600นะครับเป็นผสมทีหนึ่งโดสหนึ่งเนาะ โดยเฉลี่ยนะครับมือละประมาณ3 โต4 โตสูงสุด6 โตแล้ววะ2 โตนี่ยังต่ำ ได้แล้วนี่1,200ง่ายๆครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ อาชีพเกษตรกรบ้านเฮาทุกมื้อนี่ สุดยอดครับอย่ามองข้ามอย่ามองข้ามถ้าใครไม่มีอาชีพนะครับนี่นะ กลับมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่บ้านเฮานี่ได้การลด เบิ่งยังงัวน้อยเราเป็นตาแพงครับทวิตฟาร์มนะครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาปรึกษาอ้ายเราได้ ครับ ได้รถกระบะคันหนึ่งกับขนหญ้ามาให้งัวสบายนะครับ มันวิ่งเร็วกว่ารถไถสบายแล้ววะ นี่ครับ งัวเรามีตรงงามผู้นั้นมีลูกน้องดูแลงัวอีกได้ผู้นั้น โอ้โหอ้วนท้วนสมบูรณ์พี่น้อง ที่ดินที่ใช้ในการเลี้ยงวัวทั้งหมดนี่ประมาณ ได้ว่าเนี่ย ฮะ23 ไร่นะครับทั้งหมด
43
43 ไร่43เลี้ยงงัวได้ประมาณ50 ตัวผู้ใดนี่
มุ่นพญายเขื่อนดอก
มูลพญายเขื่อนครับ มูลพ่อมูลแม่เห็นปะ ลูกหลานก็อนุรักษ์ไว้นะครับหญ้ากับเกี่ยวน้ำคันเทน่านี่แหละ นะครับ นี่
เอาไว้เลี้ยงงัว
ครับ คลอดปีนึงนี่โดยเฉลี่ยก็5-6 ตัวเนาะ
ได้ลูกนะบ่ ปีนี้ตั้งไว้แล้ว12 ตัว
โอ้ปีนี้เราว่า12 ตัวสิคลอดพร้อมกันพี่น้องกำไรล้วนๆ
ที่คลอดอยู่มืออื่นน่ะตัวนี้
นี่บ่
ตัวใหญ่ๆ
โอ้เฉพาะ แมนเพิ่นอยากโฮมๆแล้วนี่ โอ
ได้อยู่ปีละ12
้
ตัว
โดยเฉลี่ยแล้วว่าปีละ12 ตัวครับคลอดลูกปีละ12 ตัว โอ้ยขออภัยเสียงรบกวนนะครับด้วยหมาเพิ่นเฮาจังว่าเพิ่นบ่จักผม โอ้
อย่าสิงโต
เบิ่งอ้ายซ้ายเบิ่งเราดูด้วยครับเรามันครับ ไปนอกมา10 กว่าปีได้ต้นทุนมา วางแผนถือครับพี่น้อง วางแผนถือ เลี้ยงงัวมีพ่อพันธุ์จ่าฝูงตัวหนึ่ง งัวงามงัวงาม
ผมบ่ต้องเสียค่าผสม
ครับเนี่ย ทีมงานเราก็มีดูแลงัวผมนะครับ2 3ยังรอเลย เพิ่นน่ะกับบ่จักผมกับเฮาผมตลอดเพิ่นน่ะ <laughs> ท้ายเนี่ยมันเฮา
สิงโตสิงโตลูกหยุด
สิงโตชื่อมัน นี่ครับโอ้งัวหน่อยๆเป็นตะแพงขนาดเลยนี่พี่น้อง
มาเดี๋ยวลูกมา
นี่ครับคัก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  โอ้เจ๋วเจ๋วเจ๋วลูก
เวลาความสุขเล็กๆน้อยๆคนการศึกษาผ่าน
แมนครับ นี่แหละครับอาชีพที่มีเงินมีทองแล้วต่อไปนี่ อย่างพวกผมนี่โอ้ยเดือนชนเดือนครับ นี่ไอ้เล่านี่สำบาย
บ่าไป ได้แนวคิดมาจาก
คุ้ม
YouTube นั่นละ
เนาะได้เบิ่งจาก YouTube เนี่ยแล้วเอามาพัฒนาตนเองมาแปรรูป มาศึกษามาลองทำต้องทำจริงนะครับพี่น้องศึกษาแล้วต้องเฮ็ดคือเรานี่ ใครอยากประสบผลสำเร็จแบบทวิตฟาร์มนะครับ เลี้ยงปล่อยทุ่งเนี่ยเราบ่ได้เอายืนค่าคอคืองัวขุนพ้นยังค่ำนะพี่น้อง
หน้าแรงปล่อย
หน้าแล้งปล่อยเลยทงไห้ทงหน้าบ่มีต้นเขา
หน้าแรงมันมีการเกี่ยวหญ้า
ครับ
หญ้านี่ก็มันมีหญ้าก็เลยเกี่ยวให้มันกิน
หน้าแล้งปล่อย ครับนครพนมเป็นจังหวัดที่บ่ค่อยแห้งแล้งปานใดครับเพราะจะมีฝนตกอยู่ตลอดก็เลยมีหยางให้งัวกินตลอดยามหน้าแล้งนะยัง
งัวกับบ่จ้อยบ่อ้วน
งัวกับบ่จอยครับขายดีบ่ถามว่าขายดีบ่ นะครับบ่ต้องไปเล่ขายแม่นบ่
ขึ้นรถมาขายตลาดนัดโลด
โอ้ตลาดงัวมีหลายแถวนี้เนาะ
ตลาดนัด ขาย
อำเภอนาแก่เอ่ย นะครับหรือจะเป็นทางท่าแร่สกลนคร
อยากขายเขาขึ้นรถมาขายโลด
นะครับโคกศรีสุพรรณ มีตลาดงัวตลอด
รถมาขับรถเป็นชั่วโมงต้องได้ขาย
เนาะ มีคนไปล่อซื้ออยู่แล้วเนาะไปตลาด
ให้งัวเฮาบ่ได้ซื้อเนาะขายเท่าใดก็ขาย
ครับ งัวเฮาบ่ได้ลงทุนสูงเฮาเลี้ยงมาแต่น้อยแม่นบ่
เรียกมาแต่น้อยเขาอยากขายเขาว่ามันแพงเขาขายถึงไงเขา
ครับ แม่นอย่างตัวนี้นี่ตัวไหนนี่ตัวนี้นี่อ้ายประเมินอยู่นี่
ถ้ามันเป็นราคาซ้ำนี่มันก็30,000แล้ว
30,000ขึ้นแล้วนี่ครับไอ้น้องนี่
มันลูกบามัน
มันมีลูกผสมในเบิงหูยาวๆบรามัน นะครับนี่
ถ้าผสมติดกะ40 ปลาย
อ๋อถ้าผสมติดแบบมีลูกในเนาะ
ถ้าพวก
นี่นะบางนี่คือรอแถมบางนี่นี่ โอ้คักขนาดนี้บางนี่ สีแดงนี่ราคาดีได้งวดสีแดง รอขนาดบราห์มันเหมือนกันบ่นี่
บามันแมนเป็นงัวไทยกี่บ้านเฮา
โอ้แม่พันธุ์พื้นเมืองนะครับพี่น้อง
เขามันเก่งทนแดดทนฝนหน้ามาผสมกับบามันมันได้
แมนแมนแมนนี่ครับการผสมสองสายเลือดเพื่อให้งัวแข็งแรง เหมาะกับสภาพความเป็นอยู่ในภาคอีสานที่มีอากาศค่อนข้าง สิร้อนจักหน่อยเนาะ มันก็ทนได้สบายถ้าเอาบราห์มันแท้ๆต่างประเทศมันก็ลำบากเนาะครับเนาะ
เซ็ตหน้าแรงยังนี่เซ็ตเลย
อยู่บ่ได้เนาะมันบ่ชินกับสภาพอากาศ แมนแมนเขาต้องประยุกต์ครับประยุกต์ แจ๋วเลยพุ่นนะครับบักใหญ่บักน้ำโชคพุ่น
เฮาบ่ย่านโรคย่านภัยปานใดนะ
ครับ
แม่นโรคมาหลายแรงมันก็พอที่ของมันได้ก็บ่ได้รักษาหลาย
โอ้ มันสิบ่ได้ยินเสียงเจ้าเดี๋ยวผมจะเจ้าบอกใกล้ๆ เหตุ ครับเหตุผลเป็นอย่างคือผสมระหว่างพันธุ์ไทยกับพันธุ์บราห์มันครับผม
อ๋อมันสิทนแดดทนฝนทนโรคครับ
โอ้
สู้โรคได้
แม่น ครับ
โรคบ่ต้องย่าน
คล้ายๆพันธุ์พื้นเมืองเนาะพันธุ์พื้นเมือง
ฝนตกนี่สบายเป็นของมักมั่นผลนะ
โอ
ฝนแดดก็เป็น้เรื่องธรรมชาติของมันนอนเฉยบ่รู้เรื่องกับฝนกับแดดนะครับช่วงนี้
ครับมันสิทนเนาะ
มันสิทนธรรมชาติ
โอ้โหถ้าสนใจมาฟาร์มยังครับไอ้แนะนำเลย
ทวิตฟาร์มนี่แหละครับ
ทวิตฟาร์มที่นาคอยหมู่ 5อยู่ห้วยไร่ไอ้
ครับ อยู่ห้วยไร่
ห้วยไร่ติดต่อได้ทุกนาที
ตามบ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านนอกเฮานะครับ
ครับ
คนเบื่อการทำงานอยู่กรุงเทพแน่เมืองนอกแน่ต้องมาอยู่จังซี่
บรรยากาศดีๆอยู่น้ำไห้น้ำหน้า
หรูหราบ่ได้ไฮโซบ่ได้ไฮโทมีแต่เบิดกับเบิดนะครับนั่นนี่นะ
<laughs> แม่น
มี 30,000 บ่ถึงเดือนนะครับถ้าไฮโซ
ครับ
ถ้าซื้องัวไว้
ระบบไฟเด้อครับไอ้ระบบไฟเป็นยังไงอยู่บ้านเฮานี่ระบบไฟเฮ็ดจังไดระบบไฟ
แสงอาทิตย์ครับ
โอ้พลังงานบริสุทธิ์เด้อพี่น้องใส่พลังงานแสงอาทิตย์ครับ สุดยอดเลย นี่ครับไอ้เรา
ซื้องัว 30,000 2แม่ลูกอยู่ได้ฮอด10 ปีนะครับเงิน 30,000 ลงทุนออกลูกออกหลาน10 ปีได้ถึงเกือบ20 ตัวน่ะถ้าซื้อฮอด2 ตัวน่ะ
น่ะเห็นบ่กำไรล้วนๆ
ก็
พอปานซื้อขี้ดินก็ปลุดออกมาในกำไรโลด โอ
เฮ็ดเบิ่งเบิดล่ะครับเอ้ย้ไปเล่นไฮโลถือไปเต็มกระเป๋ากลับมาบ่พอเดือน
<laughs> เอาไปขึ้นเขาคือเก่า
นายุง ไปขึ้นเขาเบิด อยู่น้ำงัวดีที่สุดอยู่น้ำพวกโง่ๆจังซี่ล่ะ
<laughs>
มันบ่พาเฮาสลาดพอแล้ว
ครับสรุปแล้วอาชีพเกษตรทั้งเลยดีที่สุดแล้ว
นี่แล้ว
นะครับเนาะเบิ่งผุนครับงัวเพิ่นครับ
อยู่กับงัวล่ะมันจึงบ่สลาดไปพาคนไปอยู่น้ำคนสลาดหลายมันเบิดเร็ว
มีความสุขได้ไอ้เรานะครับ เบิดเร็ว จะเข้ามารูปแบบใด
แต่เขามาลูกแบบใด
แม่นแม่นแม่น
อยู่น้ำโง่น้ำงัวมันนี่ล่ะ
ครับ โอ้คักขนาดได้ครับนี่พระเอก
งัวพ่อพันธุ์นะครับปีหนึ่งผสมได้ประมาณ100ตัว
โอ้ตัวนี้ผสมได้100 ตัว
ปีหนึ่งครับแบบได้เกือบ400ตัวแล้ว
โอ้โห 400 ตัวลูกมันน่ะ
ลูกมัน
โอ้โห
บ้านนาค่อยนี่ก็เกือบ 100กว่าแม่แล้ว
นะครับ เกือบ100 กว่าแม่ที่ไปจากน้ำโชค
โชคฟาร์ม
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
ซื้อทางเน็ตอยู่อิสราเอลเลยซื้อให้ย่ายว่าตัวย่ายว่าถึกเลข้
โอ เห็นว่าตัวนี้ทางอินเทอร์เน็ต
ถึกเลขงู ซื้อเอา
ซื้อให้ยายเลี้ยงไว้
ซื้อย่ายเลี้ยงไว้ตอนมัน4 เดือน <laughs> เห็นมันงามมันเลย
ครับกลับมาเลยบริหารเองบัดนี้ เห็นบ่อ้ายเราไปหลายประเทศแล้วก็ได้ความรู้นะครับ อิสราเอลนี่เขาสิเลี้ยงไก่งวงเป็นบ่
เขาก็เลี้ยงเบิดนั่นล่ะแต่เขาบ่ถิ่มที่ถิ่มทางเขาเขาก็อยู่น้ำที่น้ำทาง้เขามีที่มีทางเขาไปนอนอยู่แต่บ้านที่เขามันเฮ็ดได้เขาก็ต้องมานอนเผามันเด้
ง่วง โอ อยู่ตามที่ทาง เฮาก็เลยได้ความรู้เคล็ดลับไอเดียตรงนั้นนะครับมาพัฒนา
แต่ก่อนผมมาอยู่นี่มีบ้านหลังเดียวตอนนี้เกือบ
ครับ
30-40 หลังคานอนหน้าทั่วไปเห็นผมเฮ็ดได้เขาก็เลยมาหา
อยู่ห้วยไร่
จากผมเป็นคนกินคนเที่ยวคือเฮ็ดได้เขาเห็นคนทำมาหากินเขาเห็นเฮ็ดเขาเฮ็ดบัด
นี่ครับ
จากผมเป็นคนกินที่สุดในหมู่บ้านก็อยู่ได้
ครับกลับมาพลิกชีวิตเลย
ชีวิตอยู่น้ำง่วยนะครับบ่ตายย้อนง่วยนะ
อยู่นำงัว ประสบความสำเร็จนะครับเห็นบ่ครับคนที่เคยเรียนเคยกินมาแล้วเพิ่นพลิกชีวิตตัวเองมาเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จพี่น้องควรเอาเป็นแบบอย่างต้องให้รางวัลเกษตรกรดีเด่นแบบนี้ นะครับนี่สุดยอดสุดยอดครับผมไอ้น้องครับเป็นไงครับผม wangkham family มาเบิ่งเกษตรกรตัวอย่างบ่ได้เบิ่งไก่ครับไอ้ไส้ผมนี่ครับอยู่บ้านอยู่นครพนมนี่แหละ สุดยอดเบิ่งงัวเล่านี่ครับมีแต่ตัวงาม จังไดก็คันถึกอกถึกใจนะครับหรือมักคลิปนี้ก็
สมุนเดช
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับอย่าลืมครับทวิตฟาร์มนาคอยหมู่5นครพนมนะครับอำเภอวังย่างครับอำเภอน้อยๆติดสกลนครครับ แต่ว่ามีอย่างดีๆให้อีกเยอะเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกหลายหม่องนะครับเนาะโอเคครับบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับ
ลง YouTube เป็น